สวัสดีครับบินประแคนแฟนลำเพลินครับนี่ครับอีลากะ มาฮอดแล้วครับผม ตลาดนวมิตรนะครับผม นี่ครับพออีหลามากันเต็มเลยครับ เหล่ายูทูบเบอร์นะครับผม แม่ FC แฟนคลับนะครับผม
อีนี่นะอีนี่จันบาท
เห็นไหมโทษนะครับผม
พ่อไปนี่อ่ะ ไอ้ดม
มันเป็นกินที่ห้อง
คุณเคยโอ้มากินซี่โอ้ย
อืม
ที่ไหนได้มากินซี่ ผมพ่อดอก เมลอนเมลอนเลยอ้าวอ้าวเมลอนเมลอนเมลอนเลยอ้าวอ้าว
ทานอีกแล้วหมดเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน เมลอนเมลอนเมลอนเลย โอ้
นี่ครับบรรยากาศนะครับ พี่น้องอื้อหือ เต็มเลยนะครับพี่น้องเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แม่เป็นไง ดีใจหลายบ่ โอ้คุณแม่ดีใจมาก น้ำตาไหลเลย ดีใจหลายครับ คือพ่อเนี่ยดีใจหลายมามาก่อนน้องเบียร์ พ่อก็ดีใจหลายมาก่อนน้องเบียร์ แต่น้องเบียร์ซื้ออะไรพ่อดีใจหลาย อึบแม่อึบอึบ แม่อึบอึบอึบ รู้ว่านี่ส่งไป
งาน
ฮะ
เขาง่าย
ยาสุภาพ ที่ไหนไหนเป็นแอดมินในสุภาพ
นี่นะพี่น้อง
เป็นในในสุภาพ
โอ้ พออีว่าแต่อีหลามาครับ
แอดมินมาใหม่
เต็มเลยครับผม
น้องพบนะครับมาแทนแอดมินเก่า
อีเมียเพิ่นอ่า มานะครับ ดีใจตื้นตัน
ก็แฟนยายด้วย
แม่ประสบความสำเร็จแม่
หลายอย่าง
หลายอย่างเนาะ
เมื่อกี้ได้ ใส่ไปอยู่แต่ว่า
เสื้อเสื้อน้อง
ขอบคุณครับ
แม่ให้แม่ด้วยหน่อยแม่แม่แม่
อืม นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์กะสติกเกอร์มาให้นะโอ้ยงามแฮงครับนี่ อืมครับโอ้ เวทียัง อุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้ตลอดแม่นครับผม
ไม่พี่เสื้อ ได้กี่ตัว
นี่เพิ่งได้ขึ้นมาสองสามวันนี้เอง ไม่ไหนเพิ่งเอาขึ้นมา ของป้าคนไหนที่นั่งอยู่ด้วยกัน น้ำพริกกะปิเหรอ ถึงว่าบอกให้เอา
สวัสดีครับ ครับพี่น้องพ่อฮักแม่ฮักนะกะหลายช่องนะครับกะ ตอนนี้ก็มาไทยอีหล่ะหลายผู้หลายคนนะครับผม
ถ่ายหน้าเวที
อืมเส้นเนี่ย ซักสามรอบดีอยู่บ่ออก นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศกะนะอ้อมไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก จุดหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ นี่ครับพ่อนนท์ก็มาแล้วครับพ่อนนท์แม่บีนะครับโอ้
เอา เอาไปบีก็โชคดีแค่ได้กินร้องกองเลยป่ะ
เนี่ยพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้า มีหยังมาถ่ายเบิ่งฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกำลังใจให้ ช่อง ซี เอ เจ วัน Official เด้อครับผมให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผม